collagen กินแล้วผิวดีจริงหรือเปล่า กินนะครับ มันสามารถเข้าไปสู่ผิวเพื่อสร้าง collagen ของเราเนี่ยได้จริงๆไหม แล้วเราควรกินรูปแบบไหนดีถึงจะดูดซึมให้เข้าไปสู่ผิวเราได้ บอกบุญหน่อยกับเอิร์ธวันนี้ พาไปหาคำตอบกันครับ บอกบุญหน่อยสวัสดีครับ บอกบุญหน่อยกับเอิร์ธวันนี้ยังคงอยู่ในหัวข้อหลักเรื่องการชะลอวัย ในหัวข้อย่อย อาหารเสริม วันนี้นะครับเอิร์ธจะพูดถึงอาหารเสริมที่มีงานวิจัยรองรับเยอะมาก กว่า สองแสนห้าหมื่น งานวิจัยเลยครับ นั่นคือเจ้าตัว collagen ครับ collagen เป็นหนึ่งในสารจำพวกโปรตีนนะครับ ที่ประกอบจากอนุพันธ์เจลาตินสามสาย ซึ่งในหน่วยย่อยๆของเจลาตินแต่ละสายนะครับ ประกอบด้วยกรดอะมิโนสามชนิดนะครับ ได้แก่ไฮดรอกซีโปรลีน ไกลซีน และโปรลีนครับ ซึ่งจริงๆแล้วเจ้าตัวโปรตีน collagen นะครับ มีหลากหลายชนิด มีตั้งแต่หนึ่งถึงชนิดที่ยี่สิบเจ็ด โอ้โห จำกันไม่หวาดไม่ไหวเลยใช่ไหมครับ แต่ชนิดที่พบบ่อยนะครับ มีเพียงห้าชนิดเท่านั้นนะครับ ได้แก่ชนิดที่หนึ่ง สอง สาม ห้า และสิบครับ โดย collagen ชนิดที่หนึ่งนะครับ เป็น collagen หลักที่เป็นส่วนประกอบของร่างกายนะครับ ส่วนชนิดที่เกี่ยวข้องกับผิวหนังนะครับ นั่นคือชนิดที่หนึ่งและสาม ส่วนชนิดที่สอง มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับข้อและลำไส้ครับ และชนิดที่ห้าและสิบ มีความเกี่ยวข้องกับกระดูกครับ ก่อนที่เราจะไปรีวิวความรู้อาหารเสริมเรื่อง collagen นะครับ ผมขอปูความรู้เบื้องต้นอย่างง่ายให้เพื่อนๆกันก่อนนะครับ ผิวหนังของเรานะครับ แบ่งออกเป็นสองชั้นหลักๆนะครับ นั่นคือชั้นตื้นหรือผิวหนังกำพร้า และชั้นลึกหรือผิวหนังแท้ครับ ซึ่งเจ้าตัว collagen นะครับจะอยู่ที่ชั้นลึกหรือผิวหนังแท้ครับ ซึ่งผิวชั้นลึกหรือผิวหนังแท้นะครับ นอกจากจะมี collagen เป็นองค์ประกอบแล้ว ยังมีเส้นใยอีลาสติน และกรด hyaluronic acid นะครับ เป็นโครงสร้างหลักที่ค้ำจุนผิวหนังแท้อยู่ครับเมื่ออายุมากขึ้นนะครับ collagen ของผิวหนังและอวัยวะต่างๆของร่างกายจะลดลงนะครับ เฉลี่ยแล้วตกอยู่ที่ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปีครับ มีผลทำให้ผิวหนังของเรานะครับ สูญเสียความยืดหยุ่นและความแข็งแรงครับ จนทำให้เกิดช่องว่างในผิวหนัง และก่อให้เกิดริ้วรอยในที่สุดครับ ซึ่งกลไกการสร้าง collagen ชดเชยของร่างกายนะครับ จำเป็นต้องอาศัย ดี เอ็น เอ ซึ่งต้องมีเจ้าตัววิตามินซีนะครับเป็นตัวกระตุ้นในการสร้าง collagen และเป็นองค์ประกอบร่วมกับเอนไซม์ต่างๆนะครับในการสร้าง collagen ขึ้นของผิวหนังและส่วนอื่นๆของร่างกายครับเจ้าตัววิตามินซีเองนะครับยังช่วยทำให้ collagen ที่สร้างออกมาเนี่ยเป็น collagen ที่มีคุณภาพ ซึ่งถ้าร่างกายขาดวิตามินซีนะครับก็จะสร้าง collagen ที่ไม่มีคุณภาพออกมาแทนครับทีนี้เนี่ยเรามักจะลืมขั้นตอนที่สำคัญนะครับก่อนที่ร่างกายจะสร้าง collagen ออกมานั่นคือ ขั้นตอนโค้ด ดี เอ็น เอ เพื่อสร้าง collagen ครับซึ่งขั้นตอนนี้นะครับจำเป็นจะต้องอาศัยแร่ธาตุ copper หรือแร่ธาตุทองแดงนะครับเป็นส่วนช่วยในการโค้ด ดี เอ็น เอ ออกมาเพื่อสร้าง collagen ครับและนอกจากนี้นะครับเมื่อสร้างเส้นใย collagen ออกมาได้แล้วการเรียงต่อกันหรือการ bridging กันของเจ้าตัวเส้นใย collagen นะครับจำเป็นต้องอาศัยแร่ธาตุซิลิก้านะครับในการเชื่อมโยงเส้นใย collagen ที่แข็งแรงและมีคุณภาพขึ้นครับสรุปสารที่ร่างกายต้องการในการสร้าง collagen นะครับก็ได้แก่โปรตีนที่สำคัญสามชนิดครับไฮดรอกซีโปรลีนไกลซีนและโปรลีนครับนอกจากนี้ยังต้องอาศัยแร่ธาตุทองแดงวิตามินซีและซิลิก้าครับซิลิก้านะครับฟังดีนะครับไม่ใช่ซิลิโคนนะครับเพื่อนๆ collagen นะครับนอกจากเป็นองค์ประกอบหลักของชั้นผิวหนังแท้แล้วเนี่ยยังเป็นองค์ประกอบของเนื้อเยื่ออื่นๆของร่างกายครับได้แก่เล็บเส้นผมและเส้นขนนะครับข้อต่างๆกระดูกและเนื้อเยื่อของอวัยวะต่างๆครับซึ่งงานวิจัยของ collagen นะครับมีเยอะมากกว่า สองแสนห้าหมื่น งานวิจัยนะครับผมไม่สามารถอ่านได้หมดเลยทีเดียวทีนี้เนี่ยผมใช้วิธีคัดการอ่านงานวิจัยนะครับจากการกิน collagen ในรูปแบบที่ได้ผลนะครับนั่นคือ Hydrolyzed Collagen นะครับหรือ collagen ไดเปปไทด์ที่เพื่อนๆคุ้นหูกันนะครับซึ่งก็จะเหลืองานวิจัยเจ้าตัว Hydrolyzed Collagen นะครับประมาณเก้าร้อยสี่สิบงานวิจัยครับซึ่งงานวิจัยเก้าร้อยสี่สิบงานวิจัยของ Hydrolyzed Collagen เนี่ยนะครับผมก็เลือกงานวิจัยที่ไม่ได้มีสปอนเซอร์หรือไม่ได้มีอคติในการทำวิจัยนะครับมาอ่าน Hydrolyzed Collagen นะครับคือ collagen ในรูปแบบโมเลกุลย่อยครับที่สามารถดูดซึมได้ดีที่สุดและสามารถดูดซึมไปที่ผิวหนังเพื่อเป็นต้นกำเนิดในการสร้าง collagen ได้จริงๆครับซึ่งในงานวิจัยนะครับเขาสรุปว่า Hydrolyzed Collagen หรือ collagen ไดเปปไทด์นะครับสามารถถูกดูดซึมผ่านลำไส้และร่างกายนำไปใช้ในอวัยวะต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตับกระดูกไขข้อเส้นเอ็นเส้นผมและผิวหนังของเรานะครับได้จริงๆซึ่งในงานวิจัยนะครับเขาได้ label สารทึบรังสีนะครับผ่านเจ้าตัว collagen ไดเปปไทด์แล้วให้กลุ่มทดลองนะครับกินเข้าไปหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ไปตามติดว่า collagen ที่กินเข้าไปนะครับผ่านการดูดซึมและไปที่ผิวหนังและอวัยวะต่างๆได้กี่เปอร์เซ็นต์และสามารถไปเป็นสารตั้งต้นในการสร้าง collagen ได้จริงไหมสรุปว่า มันสร้างได้จริงครับ และหลังจากที่เรากิน collagen ไดเปปไทด์นะครับเพียง สิบสอง ชั่วโมงเท่านั้นครับ collagen ของเราเนี่ยก็จะไปอยู่ที่ผิวหนัง และไปอยู่ที่อวัยวะต่างๆที่ต้องการ collagen ครับ ซึ่งถ้าเราเลือกกิน collagen ชนิดที่หนึ่งและสามนะครับ collagen ก็จะไปอยู่ที่ผิวหนัง และเนื้อเยื่อเกี่ยวพันต่างๆของร่างกายนะครับ ถ้าเราเลือกกิน collagen ชนิดที่สองนะครับ collagen ก็จะไปอยู่ตามไขข้อต่างๆ แต่ติดตรงที่ว่า collagen ชนิดที่สองนะครับดูดซึมได้ยาก บางทีเนี่ยการกินก็อาจจะไม่ช่วยครับ สมัยเด็กๆนะครับที่ยังเรียนหนังสืออยู่นะครับ บางทีเนี่ยเราก็ถูกสอนมาว่า collagen ที่กินเข้าไปเนี่ยไม่สามารถเข้าไปอยู่ในผิวหนังได้จริงนะครับ แต่ปัจจุบันมีงานวิจัยรองรับ และมีงานวิจัยออกมาเกี่ยวกับ collagen เนี่ยเยอะมาก ซึ่งสรุปว่า collagen ที่เรากินเข้าไปนะครับ ทั้งผิวหนังและอวัยวะต่างๆของร่างกายเนี่ยสามารถนำไปใช้สร้าง collagen ได้จริงๆนะครับ สรุปงานวิจัยของเจ้า Hydrolyzed Collagen วันนี้นะครับ เอิร์ธได้เลือกสรุปประโยชน์จากงานวิจัยหลักๆเกี่ยวกับการชะลอวัยและผิวหนัง และสรุปประโยชน์หลักๆที่เราต้องการจากเจ้าตัว collagen นะครับ เพราะว่าผมเนี่ยไม่สามารถอ่านงานวิจัยของ collagen ได้หมดจริงๆครับ เดี๋ยวเราไปฟังกันครับ สรุปงานวิจัยของ Hydrolyzed Collagen หรือ collagen ไดเปปไทด์นะครับ กินแล้วเนี่ยสามารถเข้าไปยังอวัยวะต่างๆ และเข้าไปยังชั้นผิวหนังแท้ได้จริงๆครับ ซึ่งเมื่อกินเข้าไปแล้วนะครับ ผ่านไปเพียง สิบสอง ชั่วโมงเนี่ย เจ้าตัว collagen ก็จะสามารถเข้าไปสู่ชั้นผิวหนังแท้ เพื่อไปเป็นสารตั้งต้นในการผลิต collagen และสามารถเข้าไปสู่เนื้อเยื่อต่างๆ เพื่อนำไปใช้ผลิต collagen ได้จริงๆครับ ซึ่งทำให้เจ้าตัว collagen นะครับ มีส่วนช่วยในการชะลอวัยได้จริงๆ พอเมื่อกินเข้าไปแล้วเนี่ย ผิวหนังของเราสามารถนำไปสร้าง collagen ที่ชั้นผิวหนังแท้ ซึ่งสามารถก่อให้เกิดความแข็งแรง และความยืดหยุ่นของชั้นผิวที่มากขึ้น และจากการที่ collagen สามารถสร้างได้มากขึ้นในชั้นผิวนะครับทำให้โครงสร้างของผิวเนี่ยเติมเต็มก่อให้เกิดการเพิ่มความชุ่มชื้น และท้ายที่สุดแล้วนะครับ ช่วยลดริ้วรอยขนาดเล็กและขนาดปานกลางได้ครับ นอกจากนี้นะครับ เจ้าตัว collagen ยังมีส่วนช่วยในกระบวนการหายของบาดแผล และช่วยเพิ่มการสร้าง และเพิ่มมวลกระดูกและกล้ามเนื้อได้ครับ จากงานวิจัยนะครับยังค้นพบว่า collagen เนี่ยสามารถลดการอักเสบและลดความปวดจากโรคไขข้อเสื่อมจากอายุที่มากขึ้นนะครับ และจากการออกกำลังกายหนักๆ นอกจากนี้นะครับ collagen ยังสามารถช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด และช่วยเพิ่มความสามารถในการหลั่งอินซูลินของร่างกาย และมีส่วนช่วยในการลดความดันโลหิตสูง มีส่วนช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในเลือด และช่วยเพิ่มการใช้พลังงานจากไขมันในร่างกายครับ นอกจากนี้นะครับ เจ้าตัว collagen เนี่ยยังมีส่วนช่วยในการบำรุงสมอง และในงานวิจัยนะครับยังค้นพบว่ามันมีส่วนช่วยในโรคซึมเศร้า และโรคกังวลแบบไม่ทราบสาเหตุนะครับ ซึ่งในปัจจุบันนะครับโรคซึมเศร้า และโรคกังวลเกินกว่าเหตุนะครับ มีจำนวนเพิ่มมากขึ้น ซึ่งการกิน collagen นะครับก็จะมีประโยชน์ช่วยในโลกนี้ให้กับเพื่อนๆนะครับ ไม่มากก็น้อยครับ และท้ายที่สุดแล้วนะครับ collagen ยังมีส่วนช่วยในการกระตุ้น และเสริมสร้างภูมิคุ้มกันที่แข็งแรง และสามารถเพิ่มความสามารถในการดูดซึมและการทำงานของผนังลำไส้ และปรับสมดุลฟลอร่าในลำไส้ของเราได้ครับ ประโยชน์ของ collagen นะครับมีเยอะมากจริงๆนะครับ และงานวิจัยของมันเนี่ยก็มีค่อนข้างเยอะมาก ซึ่งผมเนี่ยจำเป็นจะต้องเลือกอ่านงานวิจัยที่น่าสนใจ และงานวิจัยที่ดูมีประโยชน์ต่อเราจริงๆครับ ซึ่งถ้าใครอยากรู้ประโยชน์ในแง่อื่นๆอีกเนี่ยเพื่อนๆสามารถไปค้นงานวิจัยนะครับ ของ collagen เนี่ยอ่านกันเพิ่มเติมได้นะครับ
ปริมาณที่แนะนำของ collagen นะครับ ต่อวันอยู่ที่ สองพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน มิลลิกรัมครับ โดยแหล่งที่เราหาทาน collagen ได้บ่อยๆ นั่นคือเนื้อปลาครับ โดยอัตราส่วน collagen ต่อเนื้อปลานะครับ อยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
ปริมาณการกิน collagen นะครับที่แนะนำจากงานวิจัยนะครับ ก็พอๆกับปริมาณที่จำเป็นจะต้องกินต่อวันนะครับ นั่นคือ สองพันห้าร้อย มิลลิกรัม ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน มิลลิกรัมครับ ซึ่งถ้าเราต้องการประโยชน์ในแง่ของการชะลอวัย และการทำให้คุณภาพผิวดีขึ้นนะครับ รับประทานเพียง สองพันห้าร้อย มิลลิกรัมต่อวันก็อาจจะเพียงพอแล้วครับ แต่ถ้าต้องการประโยชน์ในแง่ของการลดเลือนริ้วรอยนะครับ เราจำเป็นต้องกินมากกว่า หนึ่งหมื่น มิลลิกรัมขึ้นไปต่อวันครับ บอกรีวิวในวันนี้นะครับ เอิร์ธมียี่ห้อ collagen ที่ดี และคุ้มค่าที่สุดที่เอิร์ธรีวิวมานะครับ ซึ่งเอิร์ธได้รีวิวในหลายๆแบรนด์มากเลยนะครับ และผมได้ไปเจอแบรนด์นี้ครับ นั่นคือ Youth Theory Men นะครับ ซึ่งเป็นแบรนด์ของอเมริกานะครับ ตกแล้วเนี่ยเฉลี่ยอยู่ที่ขวดละ เก้าร้อย บาท มี สองร้อยเก้าสิบ เม็ดครับ ซึ่งเราสามารถกินได้ทั้งหมด สี่สิบแปด วัน ซึ่งเฉลี่ยแล้วเนี่ยจะตกวันละ
เก้าร้อยหารสี่สิบแปด
วันละประมาณ สิบเก้า บาทครับ ซึ่งได้ collagen ห้าพัน มิลลิกรัมนะครับ จำเป็นจะต้องกินทั้งหมด หก เม็ดนะครับ ซึ่งผมรู้สึกว่าแบรนด์ Theory Men นะครับ เขาคิดแบรนด์มาเป็นอย่างดีนะครับ เนื่องจากว่านอกจากเขาจะใส่ collagen เข้ามาแล้วนะครับ เขายังใส่สารวิตามินซีนะครับ ซึ่งเป็นวิตามินที่จำเป็นต่อการสร้าง collagen และเป็นวิตามินที่กระตุ้นในการสร้าง collagen อีกด้วย นอกจากนี้นะครับ เขายังใส่ซิลิก้ามาใน collagen ด้วย ซึ่งซิลิก้าเนี่ยมีความจำเป็นในการ bridging หรือการสร้าง collagen ที่มีความสมบูรณ์แข็งแรงของร่างกายครับ ผมรู้สึกว่ามันตอบโจทย์มากๆเลยและคุ้มค่ามากๆเลยครับ แบรนด์นี้เนี่ยเขาค่อนข้างคิดมาอย่างดี แล้วนอกจากนี้นะครับ เนื่องจากว่ามันเป็นแบรนด์ Youtheory Men นะครับ เป็นแบรนด์ที่เหมือนตอบโจทย์สำหรับผู้ชายนะครับ ต้องเป็นผลิตภัณฑ์ที่มันกินง่าย คือในงานวิจัยเนี่ยเขาค้นพบว่า collagen ในรูปแบบผงนะครับที่เราชงละลายน้ำกินเนี่ยสามารถดูดซึมได้เร็วและดูดซึมได้ดีกว่ารูปแบบเม็ดนะครับแต่ว่าแบรนด์ยูเทเมียนเนี่ยเขาออกแบบมาในรูปแบบเม็ดนะครับซึ่งง่ายต่อการกินคือกินหกเม็ดแล้วก็น้ำตามเข้าไปเลยแต่ว่าถ้าใครเนี่ยมีความรู้มาหน่อยว่าเออถ้าเราเคี้ยวให้มันละเอียดเพื่อให้มันเป็นผงเนี่ยเวลากินเข้าไปเนี่ยมันจะดูดซึมได้ดีกว่าเนี่ยแบรนด์นี้เนี่ยเขาทำ collagen มาในรูปแบบเม็ดที่มีรสชาติเป็นรสช็อกโกแลตนะครับอร่อยมาก เราก็สามารถกินแล้วก็เคี้ยวเพื่อให้มันละเอียดนะครับและง่ายและเพิ่มการดูดซึมได้ด้วย อืมผมรู้สึกว่าแบรนด์นี้เนี่ยตอบโจทย์ทั้ง ingredient สารประกอบราคาและรูปแบบในการกินนะครับซึ่งถ้าเพื่อนๆชาวบอกบุญนะครับมียี่ห้อ collagen ยี่ห้อไหนที่คุ้มค่าและดีกว่ายี่ห้อที่ผมแนะนำนะครับสามารถคอมเมนต์หรือ inbox มาบอกผมได้เลยนะครับตามลิงก์เหล่านี้ครับนอกจากนี้นะครับเอิร์ธก็ยังไป search หานะครับวิธีที่จะสร้าง collagen เพิ่มเติมทำยังไงนอกจากการกินได้บ้างนะครับแล้วก็ตลกมากเลยครับเพราะว่า มีเว็บไซต์หนึ่งของไทยนะครับเขาก็แนะนำว่าควรจะต้องทำนู่นทำนี่ทำนี่แต่โดยรวมนะครับสรุปแล้วว่า collagen เนี่ยได้จากการกินเท่านั้นครับซึ่งหลายคนนะครับก็อาจจะสงสัยว่าถ้า collagen มันมีประโยชน์มากมายต่อผิวของเราเนี่ยทำไมไม่ฉีดมันเข้าไปในผิวของเราซะเลยในวงการแพทย์นะครับเขาก็ได้ทำสิ่งนี้กันแล้วนะครับนั่นคือเขาก็เอา collagen ที่สกัดจากวัวนะครับมาฉีดเข้าที่ผิวหนังซึ่งผลปรากฏว่าเปอร์เซ็นต์การแพ้การฉีดสาร collagen นะครับสูงมากสูงจนเขาเนี่ยยุติการฉีด collagen เข้าผิวหนังกันเลยในปัจจุบันนะครับก็จะมีกรด hyaluronic acid หรือฟิลเลอร์เนี่ยมาแทนที่แทนนะครับเนื่องจากว่าเป็นสารสังเคราะห์ที่บริสุทธิ์และโอกาสการแพ้เนี่ยก็น้อยกว่า collagen มากครับสุดท้ายนะครับนอกจากการกิน collagen เพื่อการเสริมสร้าง collagen แล้วเนี่ยเรายังควรหยุดพฤติกรรมที่ทำลาย collagen นะครับไม่ว่าจะเป็นการตากแดดโดนรังสี ยู วี เอ หรือความเครียดรวมไปถึงการรับประทานอาหารที่มีน้ำตาลปริมาณสูงนะครับอย่างเช่นชานมไข่มุกที่เพื่อนๆชาวบอกบุญหลายๆคนเนี่ยชอบรับประทานนะครับเขาค้นพบว่าน้ำตาลปริมาณสูงเนี่ยเมื่อกินเข้าไปแล้วไปรวมตัวกันกับโปรตีนเนี่ยจะเป็นสารที่สามารถทำลาย collagen ในชั้นผิวและทำลาย collagen ในส่วนต่างๆของร่างกายได้ครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในผู้ป่วยโรคเบาหวานนะครับควรจะควบคุมปริมาณน้ำตาลให้ได้ตามที่คุณหมอแนะนำนะครับไม่อย่างนั้นเนี่ย collagen ในร่างกายเนี่ยก็จะเสื่อมลงและก่อให้เกิดการแก่ชราก่อนวัยอันควรครับสุดท้ายแล้วปัจจัยทำลาย collagen ที่เราหลีกเลี่ยงได้จริงๆนั่นคือการสูบบุหรี่นะครับซึ่งการสูบบุหรี่เนี่ยปัจจุบันผมก็ไม่เห็นว่ามันจะมีประโยชน์ใดๆเลยถ้าเพื่อนๆหลายๆคนได้ดูคลิปนี้นะครับผมเนี่ยขอเป็นหนึ่งในกำลังใจที่จะช่วยให้เพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยเริ่มการหยุดสูบบุหรี่ตั้งแต่วันนี้นะครับเพื่อลดการทำลาย collagen ของผิวเราครับ